หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ New Suzuki Swift GL Plus เท่แบบ Unlimited ด้วยชุดแต่งรอบคัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ แฟนผีห้ามพลาดผ้าพันคอที่ระลึกสุดพิเศษเกมประวัติศาสตร์แมนยูปะทะลิเวอร์พูลที่ประเทศไทย สั่งซื้อได้ที่ Line @smallthatmatters หรือ thaiticketmajor.com ลิงก์อยู่ด้านล่างครับลุ้นรางวัลเสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะ แดงเดือดที่ประเทศไทยหนนี้ SF จัดเต็มแน่นอน ชมสดไปพร้อมๆกัน รายละเอียดอยู่ที่ใต้วิดีโอครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เข้าสู่วันเสาร์สุดท้ายของเดือนที่ในเรื่องของวงการฟุตบอลมีประเด็นต่างๆ มากมายทั้งแง่ดีและร้าย แต่สำหรับตลาดนักเตะของแมนยูไนเต็ดอีกเพียง 2 วันก็จะเข้าสู่การซ้อมเตรียมทีมครั้งแรกของเอริกเทนฮากในวันจันทร์ ทุกคนกำลังรอความชัดเจนในดีลต่างๆ แต่ผมอยากให้แฟนเพจและแฟนช่องทุกท่าน พักผ่อนให้เต็มที่ในวันเสาร์อาทิตย์ ใครทำงานขอให้สู้ๆ ใครได้พักชาร์จแบตให้เต็มอิ่ม และกลับมาลุ้นนักเตะใหม่ไปด้วยกัน ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราครับ เนื้อหาวันนี้เริ่มที่สถานการณ์ของคริสเตียโน โรนัลโดล่าสุด แพทริกแบเกอร์ tier 2 สปอร์ตวันเผยเรื่องที่แฟนๆอาจจะไม่สบายใจนัก พูดถึงโอกาสการย้ายไปเล่นในเยอรมันของ CR7 ซึ่งเจ้าตัวไม่เคยไปค้าแข้งมาก่อน เรื่องนี้ได้รับการพูดถึงและอ้างอิงจากคนใกล้ชิดของนักเตะ โอลิเวอร์ คาร์และฮาซาน ซาลิฮามิซิด คนใหญ่คนโตของบาเยิร์นมิวนิกก็พูดถึงโรนัลโดเหมือนกัน รายงานระบุต่อไปว่าพี่โดไม่พอใจกับสถานการณ์ที่ยูไนเต็ดเท่าไหร่นัก กับการจบอันดับ 6 ในลีก และต้องไปเล่นยูโรปาลีก รวมถึงเรื่องความคืบหน้าตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุดทำให้เขาไม่มีความสุขอย่างมาก แต่หลายฝ่ายเชื่อว่ากระแสข่าวดังกล่าว น่าจะเป็นความรู้สึกของโรนัลโดที่อยากให้ทีมแก้ปัญหาเรื่องต่างๆให้ดีขึ้น ซึ่งเขาน่าจะยังอยู่กับยูไนเต็ดไปจนครบสัญญา ไม่ใช่แค่โรนัลโดเท่านั้นที่ไม่พอใจ แฟนบอลก็ไม่พอใจเช่นเดียวกัน ตอนนี้ CR7 เรียกความฟิตก่อนกลับมาเจอกับน้องๆที่มายอร์กาประเทศสเปน ตัวเลขกำไรขาดทุนในการทำธุรกิจของยูไนเต็ดสอดคล้องกับปัญหาที่เกิดขึ้น เห็นชัดมากๆใน 4 ปีหลังสุดนับตั้งแต่ปี 2018 ที่พวกเขาขาดทุนหรือขีดสีแดงตามรูป ปี 2018 ขาดทุนราว 37 ล้านปอนด์ 2020 23 ล้านปอนด์ และปีล่าสุดพุ่งขึ้นมากถึง 92 ล้านปอนด์ แม้ก่อนหน้านั้นนับตั้งแต่ปี 2017 ย้อนกลับไปในช่วงปลายการคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะมีกำไรในกราฟสีเขียวเกือบทุกปีก็ตาม บ่งบอกว่าการทำงานของยูไนเต็ดมีปัญหาพอสมควร กับแนวทางการเข้าสู่ตลาดนักเตะ พวกเขามักจะซื้อแพงขายถูก จนเป็นอุปสรรคของผู้จัดการทีมทุกคนที่เข้ามารับงาน แฟนๆไม่อยากให้เทนฮากเจอสถานการณ์แบบนั้น ต่อกันที่เรื่องเมสันกรีนวูดที่หลายท่านถามเข้ามา จากที่พวกเรารายงานไปว่าจะมีการพิจารณาคดีวันพฤหัสบดี ล่าสุดตำรวจได้ยืนยันแล้วว่าตัวนักเตะจะรับการประกันตัวต่อไปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ช่วงระยะเวลาประกันตัวจะไม่ส่งผลต่อการสืบสวน ตำรวจแมนเชสเตอร์ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากนัก จนกว่าจะมีบทสรุปเรื่องคำตัดสินออกมา ตอนนี้ยังไม่มีระบุวันพิจารณาคดีใหม่ ทำให้เมสันจะยังไม่ได้ลงเล่นให้แมนยูไนเต็ดเหมือนเดิม ไปดูเรื่องราวของตำนานผีแดง เวนรูนี่ดาวยิงสูงสุดของแมนยูไนเต็ดที่ปัจจุบันรับงานกุนซือดาร์บี้เคาน์ตี้ประกาศอำลาตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ลูนี่กล่าวว่าวันนี้ผมได้เจอกับเจ้าของทีมเพื่อแจ้งการตัดสินใจของผมแล้ว มันถึงเวลาที่ผมจะออกจากสโมสรเพื่อความเป็นธรรมสำหรับพวกเขา ดาร์บี้พยายามเปลี่ยนใจผม แต่ผมได้ตัดสินใจไปแล้ว จากนี้ไปผมจะจดจำและภูมิใจกับช่วงเวลาที่ได้ร่วมงานกับพวกเขา ขอบคุณแฟนบอลนักเตะและสตาฟทุกคน ขออวยพรให้โชคดีกับอนาคตที่รออยู่ เขาได้ใจแฟนทีมแก่เขาเล็กไปเต็มๆ อยู่คุมทีมต่อทั้งๆที่ทีมโดนตัดแต้ม 21 คะแนน เอเวอร์ตันติดต่อเข้ามาให้ไปรับงานกุนซือแต่เขาปฏิเสธ เพราะไม่อยากทิ้งทีมไว้กลางทางดันนักเตะเยาวชนขึ้นมาเล่น เพราะทีมถังแตกไม่มีเงินซื้อ จ่ายค่าแรงให้สตาฟแม่บ้านออกค่าใช้จ่ายจิปาถะในสโมสร ไปดูการเปลี่ยนแปลงภายในโอลด์ทราฟฟอร์ดมีแนวโน้มเกิดขึ้นต่อเนื่อง ทอมคีนพี่ชายของไมเคิลคีนกองหลังเอเวอร์ตันได้พูดคุยกับแมนยูไนเต็ดในการทำงานชั่วคราว เพื่อช่วยเรื่องการเจรจาเดินดีลในตลาดซื้อขาย ปัจจุบันเขาทำงานกับบริษัทกฎหมายแบรนด์สมิธสโมสรหวังให้เขามาแทนที่แมตต์จัดหัวหน้าฝ่ายเจรจา เพื่อสนับสนุนงานของจอห์นเมอร์เทอร์ ตอนนี้ยังคงต้องรอการประกาศ official แต่เชื่อว่าดีลนี้น่าจะลุล่วงยูไนเต็ดกำลังทำงานด้านกฎหมายเกี่ยวกับการแต่งตั้งทอมคีน เพื่อเข้ามาช่วยสโมสรในช่วงเวลาต่อจากนี้ มาดูเรื่องตลาดนักเตะกันบ้างครับ ผู้เล่นที่เคยเป็นเป้าหมายของยูไนเต็ดอย่างสเวนบัตแมน ลงเอยกับนิวคาสเซิลเรียบร้อยจากการประกาศ Here we go ล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโน ค่าตัวอยู่ที่ 37 ล้านยูโร เช่นเดียวกับคาวินฟิลิปที่ยูไนเต็ดให้ความสนใจ แต่พอเอริกเทนฮากเข้ามาเขาต้องการมิดฟิลด์เชื่อมเกมและพลิกบอลมากกว่าตัวรับสไตล์ยืนต่ำแมนซิตี้ตกลงกับลีดส์ได้แล้วค่าตัวเบื้องต้น 42 ล้านปอนด์และรวมออปชั่นต่างๆ มูลค่าทั้งหมด 50 ล้านปอนด์จากการเปิดเผยของเดวิดออนสตีนที่ยืนยันดีลนี้เอง นักเตะฝั่งขาเข้าของยูไนเต็ดมีข้อมูลสรุป round up ทั้งสัปดาห์มาฝากกัน ราคาตั้งล่าสุดของนักเตะเป้าหมายตอนนี้แอนโทนีจากอาแจ็ก 60-69 ล้านปอนด์ลิซานโดมาร์ติเนส 43-52 ล้านปอนด์ ไทเลอร์มาเลเซียจากเฟยนู 12-17 ล้านปอนด์ เดวิดรอมฮอฟเฟนไฮม์ 25-30 ล้านปอนด์ ดานิเอลแบ็กมานวัตฟอร์ด 2-4 ล้านปอนด์ ดันเซลดุมฟรีอินเตอร์มิลาน 30 ล้านปอนด์ แฟรงกี้ดิยองบาร์เซโลนา 73 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นเงินการันตี ดูแล้วข่าวที่เดอะเทเลกราฟเนเธอร์แลนด์บอกว่าการปิดดีลเดยองให้ได้นั้นสำคัญมาก เพราะจะแปรผันตามดีลอื่นๆต่อไป มาดูจากตัวเลขรวมทั้งหมดการปล่อยนักเตะฝั่งขาออกแบบขายขาดได้เงินก้อนมาไม่นับปล่อยยืมเป็นอีกหนทางที่จะทำให้ทีมได้นักเตะความสำคัญรองลงมาซึ่งขึ้นอยู่กับเงินต้นที่จ่ายในแต่ละดีลด้วยแต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นความคาดหวังที่ยูไนเต็ดจะได้นักเตะแค่ 2-3 คนคือกองกลางเซนเตอร์และกองหน้ากึ่งปีกดูจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดส่วนคริสเตียน เอริกเซนขึ้นอยู่กับนักเตะตัดสินใจว่าจะรับข้อเสนอยูไนเต็ดหรือไม่ตามที่เดวิดออนซินเทียนหนึ่งบอกเมื่อวานมีโอกาสพอสมควรเสียเพียงค่าเหนื่อยกับค่าเอเย่นฟรีไม่เสียค่าตัวการที่ราคานักเตะเป้าหมายพุ่งสูงขึ้นต้องดูว่าสโมสรจะทำอย่างไร เพราะตอนนี้แฟนๆในโลกออนไลน์ไม่พอใจอย่างมากรายงานล่าสุดระบุว่าตระกูลเกเซอร์เจ้าของทีมเตรียมได้รับเงินปันผลจากการเป็นผู้ถือหุ้น 11 ล้านปอนด์พวกเขาเอาเงินออกจากทีมเข้าตัวเองเป็นประจำและตอนนี้หนี้ของยูไนเต็ดเพิ่มขึ้นมาเป็น 500 ล้านปอนด์มากกว่าปีที่แล้ว 11.8% คนที่รักสโมสรออกมาแสดงความเห็นกันอย่างดุเดือด เจ้าของทีมของเรายังไม่ซื้อนักเตะใหม่ให้แต่กำลังเอาเงินออกไป อยู่มากี่ปีก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเหลืออดแล้วเราต้องการเจ้าของทีมที่รักสโมสรรักฟุตบอลไม่ใช่รักแต่เงินคนพวกนี้เห็นยูไนเต็ดเป็นของเล่นต่อให้เปลี่ยนบุคลากรไปมากแค่ไหนแต่คนพวกนี้ยังอยู่ก็มีแต่แย่ลงอ่านแล้วดุเดือดมากๆทุกท่านคงหงุดหงิดตามไม่เหมาะกับเนื้อหาวันหยุดสุดสัปดาห์จริงๆครับแต่ก็ต้องรายงานตามข่าวที่ออกมาและกระแสของแฟนบอลต่างประเทศ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเข้าใจในการนำเสนอถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ